นี่อย่างจ้าบเลยนะครับ อยู่กับ Space Cab S นะครับ ต้องบอกก่อนเป็น เอส ดี เอ ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับผม รถคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับผม ดูภายนอกอาจจะไม่รู้ใช่ไหม แต่คันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม นะครับ พร้อมแปลงไฟหน้าแต่กระจังหน้าจะเป็นตัวเดิมอยู่นะ กระจังหน้าจะเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ แปลงไฟหน้า พร้อมรับจบฝากระโปรงคาร์บอนมอนซ่า เอฟ วัน นะครับ ตัวนี้ล้อ ที อี Saga โอ้โหโคตรเท่เลยนะครับ แปดจุดห้า ห้า รู แปลงดุมนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ แปลงดุมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ยางคันนี้รัดเป็นกู๊ดไลท์นะครับ สองหกห้า สี่สิบ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ สปอร์ต ดี เอส วัน นะ ลายโคตรเฟี้ยวเลย สายหูบ สายหูบนะครับ สายหูบต้องแจ้งก่อนนิดนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันนิดนึง ส่วนด้านหลังคันนี้นะครับผม ฝากระโปรงคาร์บอนมอนซ่านะครับ เอฟ วัน นะครับ ดูช่ำๆแบบนี้เลย ฉ่ำมากเลย ดูละ ดูลายดิ ดูผ้าดิ โอ้โห สุดยอดนะครับ พร้อมกล้องหลังของ เอส ดี เอ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ จริงๆ หนึ่งจุดเก้า ก็มีนะครับ ความพิเศษของคันนี้นะครับ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้แปลงให้นะครับผม เดิมทีเนี่ยเป็นไฟธรรมดานะครับ อ่า ในส่วนของรอบๆคันก็จะจ้าบแบบนี้เลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวโบ๊ททิ้งไว้ให้ใต้คลิปให้ว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่ถ้าจบแบบนี้ หรือถ้าไม่เอาไฟหน้าไฟท้ายจบแบบนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ เดี๋ยวเสนอให้อีกทีหนึ่งนะครับผม